ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กับ Jukucrush 8อีกแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่ EP ที่ 100 กันแล้วนะครับผมก็ EP 100 นี้นะ ก็ EP ที่ 100 นี้นะครับผมก็บอกกับคนดูไว้ว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิป Q&A นะครับผมแล้วก็ผมก็ได้คัดคำถามมาเรียบร้อยนะครับผมทั้งหมด13 ข้อนะฮะ ก็ยังไม่พอนะผมในวันนี้เดี๋ยวเราจะพาแบบว่าย้อนความหลังนิดนึงนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มย้อนความหลังกันเลยนะในตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็คือ หน้าบ้านของเรานะครับอันนี้จะเป็นบ้านจุดแรกนะฮะเป็นจุดแรกที่ผมมาอยู่เลยนะผมก็คือขุดถ้ำอยู่นะครับเป็นฐาน A6 นะครับผมและหัวอันแรกก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็เรามาเข้าสู่คำถามแรกกันเลยก่อนครับผม ทำไมถึงชื่อช่องว่า Arenaiz6 คะ ก็สำหรับใครที่เคยติดตามผมมานะครับผมก็จะรู้ว่าเมื่อก่อนช่องผมชื่อว่า Arena Gamer นะครับผมแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนในภายหลังนะครับตัดเป็น Arenaiz6 นะครับผมก็ชื่อ Arenaiz6 มาจาก คำว่า Arena เนี่ยครับแต่ว่าผมตัดคำว่า Gamer ออกนะครับผม IZ6 เนี่ยมันจะมีที่มานะผมจริงๆตัว I กับตัว Z ไม่ใช่เป็นตัวหนังสืออังกฤษนะครับแต่เป็นตัวเลขครับผม นะส่วนความหมายของตัวเลขก็ บอกไม่ได้ครับผมโอเคก็จบไปนะคำถามแรกนะครับผมประมาณนั้นก็เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านนะครับผมซึ่งประตูบ้านตรงนี้ถ้าใครจำได้นะอันนี้เก่ามาก ก็คืออันนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็นหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับ คำพูดในหนัง Avenger Endgame นะซึ่งตอนนั้นที่เปิดซีซั่นเนี่ยตอนนั้นเป็นช่วงของ Avenger Endgame พอดีนะผมก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะก็รหัสของประตูนี้ก็คือ I am Iron Man นะครับผม เราก็กดปุ่ม อันหน้าเราก็เดินเข้ามาแล้วก็พบกับคำถามที่2นะครับผมจุ๊บ พี่อายุเท่าไหร่ ก็ในตอนนี้ผมอายุ19นะครับผมเกิดปี2001นะครับประมาณนี้โอเคก็เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปนะครับซึ่งที่ต่อไปที่จะไปก็คือ ห้องลับอีกแล้วนะครับผมมันก็คือบ้านข้างบนนะครับซึ่งเราจะต้องหมุนตรงนี้นิดนึง นี่ต้องเอาดาบลงนะฮะเราถึงจะเปิดประตูไปห้องต่อไปได้นะทำไมมันหมุนเลย โอเคแล้วเราค่อยกดปุ่มเหมือนเดิม โอเคที่ต่อไปก็จะเป็นข้างบนนะครับผมเราไปดูบนบ้านกันนิดหนึ่งนะฮะ นี่แล้วเราก็จะเจอกับคำถามที่3นะครับผมพี่ชอบสีอะไรและพี่ชอบการ์ตูนเรื่องอะไรครับ ก็ส่วนตัวผมชอบสีดำนะครับผมสีดำสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะผมตาม skin ของผมที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นสีที่แบบชอบมากนะสีดำกับสีแดงมันก็แบบเป็นคนละโทนอยู่แล้วใช่ไหม ส่วนสีดำนี่ก็เป็นแบบเป็นได้2โทนเลยอะไรอย่างงี้ก็ชอบ3สีนี้นะฮะ แล้วก็ถามว่าชอบดูการ์ตูนเรื่องอะไรก็ที่ดูก็จะเป็นอนิเมะนะครับผมก็มีหลายเรื่องที่ชอบนะอย่างที่เก่าๆหน่อยก็เป็นนารูโตะนะครับอันนี้ชอบมากนะครับดูตั้งแต่เด็กนะ แล้วก็มี หลังๆวันนี้ก็จะมีแบบว่า Dr. Stone นะครับที่ชอบนะ Dr. Stone ก็ประมาณนี้นะจริงๆก็ดูหลายเรื่องนะผมแต่ถ้าเรื่องที่ชอบแบบชอบจริงๆก็คือมีประมาณนี้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างนอกกันบ้างนะครับผมวันนี้กลางคืนแล้วนะฮะ ข้างนอกปุ๊บเราก็จะเจออีกคำถามหนึ่งนะครับผม อยากรู้ว่าถ้าเรียนจบแล้ววางแผนจะไปต่อมหาลัยไหนอะเตง ก็ตอนนี้ผมจบม.6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมถ้าถามว่าจะวางแผนไปต่อมหาลัยไหนก็ผมจะไปเรียนต่อที่มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะกลับเข้าบ้านนะครับผมซึ่งวิธีเข้าบ้านของผมก็คือต้องโยนพลุลงไปอย่างนี้นะแล้วก็ลงมาตรงนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันหน่อยนะครับผม ข้างล่างตรงนี้นะฮะ จึ๊บ มันก็จะเป็นที่แรกที่ผมลงมาสร้างห้องเก็บของนะฮะ โอเคแล้วก็ตรงนี้จะมีฟาร์มเต่านะครับแล้วเราขึ้นไปดูฟาร์มเต่านิดนึงก็จะเจอกับคำถามต่อไปนะครับผม ชวบ พี่มีแฟนหรือยังครับถ้ามีชื่ออะไรล่ะครับ คำถามแบบนี้นี่มันก็มีแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมหมายถึงแฟนเหรอหมายถึง <laughs> ก็ล้อเล่นนะฮะผมก็ตามนั้นนะผมถามว่าชื่ออะไรก็ใครอยากรู้ชื่อก็สามารถกด Subscribe ไว้นะผมจะบอกในตอนที่555แล้วกันนะครับผมโอเคเราก็ลงมาตรงนี้นะฮะ มาดูที่ป้ายของเรานิดหนึ่ง ก็เจอคำถามต่อไปนะผม พี่เปิดหน้าตอนไหนครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่ผมจะแบบอัดคลิปแบบเปิดหน้านะฮะ แต่ว่าผมว่าจะรอแบบว่าให้ซับมันเยอะๆก่อนแล้วกันเนาะถึงจะแบบเปิดแบบทางการนะแบบเปิดกล้องอะไรอย่างนี้ นะก็ช่วยกันกดซับเข้ามาแล้วกันเนาะส่วนใครที่อยากเห็นหน้าผมนะจริงๆผมก็ไม่ได้ปิดอะไรขนาดนั้นนะผมก็ไปโผล่คลิปคนอื่นนะครับก็ลองหาดูนะครับจริงๆก็มีเยอะแยะนะผมอย่างตอนที่ผมไปกับจูคัตทีมก็มีหน้าผมนะครับประมาณนั้นนะใครอยากดูก็ไปหาเอานะกันนะโอเคนะครับก็ต่อไปที่เราจะไปก็คือเป็นฟาร์ม creeper นะครับซึ่งฟาร์ม creeper เราต้องเอาหนังสือตรงนี้มาใส่ตรงนี้นิดนึงนะ ประตูนี้ก็จะเปิดนะครับ คำถามต่อไปนะผมแผ่นซีดีมีขายแล้วซื้อไม่ใช่ <laughs> โอเคไม่ใช่นะมุก โอเคต่อไปนะผมจะเป็นฟาร์ม creeper ตรงนี้นะผม พี่ทำ YouTube ตั้งแต่เมื่อไหร่คะก็เท่าที่จำได้ก็จะประมาณปี 2013 นะครับก็เสียงจะเด็กๆหน่อยนะครับผมก็มีคนเข้าไปดูคลิปแรกกันเยอะมากเลยนะผมคลิปแรกที่ผมลงนะก็คือคลิปแรกเลยแหละอันนี้คือคลิปแรกจริงๆที่ทำ YouTube นะผมไม่ได้ลบคลิปเก่าๆอะไรอย่างงี้นะฮะก็คือปล่อยไว้งั้นเลยนะก็ใครได้ยินเสียงผมก็อย่าตกใจนะผมก็เป็นเสียงผมตอนประมาณป.6 มั้ง <laughs> นะประมาณนั้นนะก็ใครไปดูก็ใครอยากดูก็ไปดูได้นะคลิปแรกก็เป็น redstone นะผมไปดูได้เลยนะโอเคก็เดี๋ยวเราพาไปดูที่ต่อไปนะผมที่ต่อไปก็จะเป็นห้องเก็บของของเรานั่นเองนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละก็นี่นะห้องเก็บของของเรานะครับเราก็จะเจอกับคำถามต่อไปนะผม ใน playlist Jukucrush 8 ของพี่ที่มันเขียนว่าเป็นวิดีโอส่วนตัวมันคือคลิปดองหรือเปล่าครับผมสงสัยมานานแล้ว โอเคนะผมก็เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปนะครับก็เราขึ้นข้างบนบ้างนะผมเราลงข้างล่างมานานแล้ว โอเคเราก็ขึ้นมาตรงนี้นะผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปห้องที่เราเพิ่งทำใหม่กันนะฮะก็ประตูนี้ก็เป็นประตูลับอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งวิธีเปิดก็ต้องแบบใส่กุญแจตรงนี้อะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลาวามันก็จะลงไปเองนะจ๊ะ โอเคไป ต่อไป ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ใครเป็นแรงบันดาลใจในการทำ YouTube โอเคก็ถ้าพูดถึงแรงบันดาลใจนะครับผมก็เมื่อก่อนนะครับเอาแบบเมื่อก่อนเลยนะตอนป.6 <laughs> ตอนป.6 นะฮะก็แรงบันดาลใจก็มีพี่แท็กนะครับผมเมื่อก่อนผมดูพี่แท็กเยอะมากนะครับก็เลยแบบชอบเล่นเอาชีวิตรอดอะไรอย่างงี้นะฮะจากนั้นก็จะมีพี่ทูนะครับผมพี่ทูเริ่มทำ redstone นะครับก็ไปตามพี่ทูตอนทำ redstone อะไรประมาณนั้นนะพี่ทูแบบช่องเก่าเลยนะแบบเก่ามากๆนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะส่วนปัจจุบันแรงบันดาลใจในการทำ YouTube ของผมก็จะเป็นจูคัตทีมทุกคนเลยนะครับผมเนี่ยแหละแรงบันดาลใจในปัจจุบันนะครับผมต่อไปผมจะพาไปตรงที่เราทำ redstone กันนะฮะ นี่เป็นแบบว่าที่ของ redstone นะครับผม แล้วก็เจอคำถามต่อไปนะครับถามว่า คิดยังไงถึงชอบทำ redstone ก็ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เล่น Minecraft มานานนะครับนานมากๆนะครับตั้งแต่เวอร์ชั่นเก่าๆเลยนะครับ ก็สิ่งเดียวที่ทำให้ผม ไม่เบื่อ Minecraft นั่นคือ redstone เนี่ยแหละฮะเพราะว่าเราสามารถแบบว่าพลิกแพลงมาได้ตลอดเวลานะแบบเราอยากทำอะไรอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามทำ redstone ให้มันเข้ากับอย่างนั้นที่เราอยากได้นะครับประมาณนั้นนะฮะที่ต่อไปจะเป็น ฟาร์มนะฟาร์ม ของเรา นะก็ฟาร์มของเราวิธีเปิดก็เปิดตรงนี้นะผม แล้วก็ลงมาตรงนี้ชึบนะฮะ แล้วก็เจอกับคำถามต่อไปถามว่า ทำไมพี่ถึงรู้เกี่ยวกับวงจร redstone เยอะจังครับ ก็ด้วยความที่ว่าผมเล่น Minecraft มานานนะผมก็ได้เล่นกับ redstone มานานแล้วนะฮะก็เลยแบบว่ามีความคุ้นเคยนะพอมีแบบว่าเวอร์ชันใหม่มีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเนี่ยผมก็จะแบบว่าลองเล่นดูนะครับแล้วก็เล่นไปเล่นมานะพูดง่ายๆก็คือเหมือนแบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะผมก็เลยรู้เยอะหน่อยนะฮะประกอบกับที่เราดูคนอื่นที่เก่งๆเขาทำ redstone นะครับก็ที่ผมดูก็ตอนนี้ก็จะมี ซิซูมา วอยนะครับผม Mumbo Jumbo นะฮะแล้วก็ ยูแมงโก้นะครับผมก็ใครสนใจอยากดู redstone อยากเก่ง redstone ก็ไปดูได้นะครับผมเป็นชาว Hermit Craft นะครับผมโอเคก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปข้างนอกกันบ้างนะครับผมแต่ก่อนไปข้างนอกเนี่ยเราก็ต้องไปทางนี้ใช่ไหมก็จะเจอคำถามข้างบนตรงนี้นะครับผม เวลาพี่ทำวงจรอะครับพี่ใช้เทคนิคยังไงให้ปรับตัวเข้ากับตัวเองก็สร้างไปเรื่อยนะครับผมก็จริงๆการทำ redstone นะครับผมจริงๆมันทำได้หลายแบบนะมันไม่ได้ทำได้แบบนู่นแบบนี้แบบถ้าทำแบบนู้นถ้าทำลิฟต์ต้องทำแบบนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยนะก็ผมก็เลยแบบว่าเวลาผมอยากทำอะไรเงี้ยผมก็แบบคิดนะครับคิดแล้วก็ลองทำเองนะครับลองทำเลยแล้วก็ ทำมาได้ไม่ได้ก็ทำไปก่อนนะมันอาจจะทำได้นะผมแต่ว่าอาจจะแบบวงจรจะใหญ่นิดนึงนะครับแบบถ้าเกิดคนเก่งอะไรเงี้ยเขาอาจจะทำได้เหมือนกันแต่ว่าเขาแบบใช้วงจรเล็กๆนิดเดียวนะจะทำได้นะมันอยู่ที่เรานะผมว่าเรามี ฝีมือมากแค่ไหนนะครับผมก็แนะนำนะเวลาทำวงจรก็ลองทำเองก่อนนะผมทำให้เข้าใจปุ๊บทีนี้ เราลองไปดูคนอื่นนะว่าเขาทำกันยังไงแล้วเราก็เอาเทคนิคของคนอื่นมาลองปรับใช้กับตัวเองนะครับผมเท่านี้ก็จะเก่งขึ้นแล้วนะครับประมาณนั้นโอเคก็เดี๋ยวคำถามที่2แล้วนะเดี๋ยวเราไปคำถามสุดท้ายนะผมคำถามสุดท้ายจะอยู่ข้างนอกนะครับเป็นคำถามเดียวที่อยู่ข้างนอก โอเคเราก็ออกทางนี้นะครับผม โอเคเราก็จะมาที่ตลาดตรงนี้นะฮะชวบแล้วเราก็จะเจอกับคำถามสุดท้ายนะครับผม พี่สนิทกับใครมากที่สุดใน Jukucrush คะ ก็ตอนที่เข้ามาแรกๆนะผมตอนเป็น junior นะผมตอนผมเป็น junior season 2นะฮะ ก็รู้สึกจะสนิทกับ มาโซนะครับปันปันนะครับผมในตอน junior season 2นะฮะ แล้วก็พอผ่านมานะผมผ่านมาเรื่อยๆนะผมก็เริ่มจะรู้จักคนอื่นนะเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมประมาณนั้นก็จริงๆก็สนิทพอๆกันหมดนะฮะประมาณนั้นนะครับโอเคก็จริงๆก็มีเท่านี้นะผมสำหรับคำถามทั้งหมดนะนี่เพิ่งผมคัดมาแล้วนะครับผมจริงๆมันก็เกือบจะครบแล้วล่ะโอ้เที่ยงคืนพอดีเลยก็ก่อนที่จะปิดคลิปนะผมก็ขอบคุณทุกท่านนะผมที่คอยติดตามผลงานกันมานะครับผมก็ตอนนี้ก็ 10,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับผม ประมาณก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยจริงๆนะครับผมก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะผมก็จะพยายามทำคลิป มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะมีเรื่องที่จะมาแจ้งนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าผมกำลังจะเปิดเทอมแล้วนะครับผมอาจจะไม่มีคลิปลงแล้วนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวผมก็หาวิธีแบบว่า อาจจะแบบถ้าว่างจริงก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูแทนเอาละกันเนาะบางคนก็แบบอยากให้ผมไลฟ์อะไรอย่างงี้นะฮะก็จริงๆแล้วที่ผมทำคลิปดองเยอะๆนะครับผมที่หลายๆคนถามอะไรประมาณนั้นนะจริงๆแล้วผมทำเพื่อที่เวลาแบบว่าผมไม่ได้เล่น Minecraft เงี้ยหรือว่าผมแบบว่าเปิดเทอมไปเรียนอะไรเงี้ยผมจะได้แบบเอาคลิปเหล่านั้นมาลงให้ทุกคนดูนะครับผมก็ถ้าผมทำแบบว่าทำปุ๊บลงปั๊บทำปุ๊บลงปั๊บแบบไม่ดองเนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นช่วงที่แบบผมไม่ได้เล่น Minecraft หรือว่าแบบไปช่วงที่ผมไม่ว่างอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้คลิปตรงนั้นหายไปเลยนะผมก็ช่องผมก็จะล้างเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เลยแบบว่าดองๆไว้นิดนึงนะเผื่อแบบฉุกเฉินนะครับผมนะประมาณนั้นแต่ตอนนี้ก็คลิปดอง ก็มีอยู่นิดนึงก็เดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วนะผมประมาณนั้นก็เดี๋ยวมาบอกอีกทีนะว่าเราจะเอายังไงกับช่องเราตอนเปิดเทอมนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like and Subscribe ผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย